สวัสดีครับ วันนี้ที่ Modify Watch Company Limited นะครับ ก็ได้มีนาฬิกา Omega X Swatch เข้ามาติดฟิล์มกันรอยด้วยกัน สอง เรือนนะครับ ก็ได้แก่ The Earth นะฮะ ที่ ลูกค้าเคยผ่านการใช้งานมาก่อนนะครับทำให้เกิดรอยที่เซลลูลอยด์นะฮะเราจึงได้ทำการลบ รอยที่เซลลูลอยด์ก่อนนะฮะก่อนที่จะทำการติดฟิล์มนะฮะเพื่อให้การติดฟิล์มนะครับสวยงามยิ่งขึ้นนะฮะ ติดฟิล์มเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าไม่มีริ้วรอยเลยนะครับนาฬิกาก็จะออกมาเหมือนใหม่เลยนะฮะ แล้วก็ฟิล์มก็จะแนบสนิทไปกับเซลลูลอยด์กระจกนะฮะส่วนอีกเรือนก็จะเป็นรุ่น Saturn นะฮะที่ลูกค้าส่งมาติดฟิล์ม พร้อมกับเลือกดูสาย ซึ่งลูกค้าสนใจเป็นสาย นาโต้นะครับของ ซี เอ็น เอส Watch Band นะครับ เป็นรุ่น Ribbed Nylon Strap นะครับ เป็นสาย นาโต้ พรีเมียมคุณภาพ ระดับโลกนะครับนำเข้าจากสวีเดนนะฮะ